600 ล้านแม่เจ้า กินอะไรตอนเช้าหรือทำอะไรถึงได้ขนาดนี้
ผมอยู่มาเกือบ 20 กว่าปีผมเชื่ออย่างหนึ่งเลยนะ มันไม่มีใครเก่งในธุรกิจนี้เราทำให้คนที่ไม่ใช่ไม่ใช่เร็วขึ้นในธุรกิจนี้
คุณศักดาคำจำปาตัวแทนยอดเยี่ยมแห่งชาติ อันดับหนึ่งค่ะ ขอเสียงปรบมือเลยค่ะ แต่ขออ่านประวัติท่านสั้นๆนะคะ ท่านเป็นตัวแทนยอดเยี่ยมแห่งชาติอันดับหนึ่งนะคะ ด้วยเบี้ยประกัน 54,551,483 บาทค่ะ แต่การที่ถามว่าท่านได้ตัวเลขขนาดนี้ดิฉันสืบมาแล้วว่า จริงๆแล้วท่านเนี่ยได้ตัวเลขถึง 600 ล้านแม่เจ้า กินอะไรตอนเช้าหรือทำอะไรถึงได้ขนาดนี้ แต่การนับคุณวุฒิของ NAA เราจะต้องมีการปรับปรุงด้วยเบี้ยด้วยแบบประกัน เพราะฉะนั้นท่านถึงได้ 54 ล้านนะคะ แล้วจำนวนรายของท่านทั้งหมด 96 ราย แสดงว่าท่านเป็นคนขยันไม่ใช่เก่งอย่างเดียวเฉพาะเบี้ยใหญ่เท่านั้น และความคงอยู่ในการทำงานก็คือ 95.2% นะคะ อาชีพของท่านก่อนเข้าสู่ธุรกิจประกันชีวิต ท่านเป็นผู้บริหารของโรงพยาบาลนะคะ พวกเราเตรียม recruit นะคะ ผู้บริหารโรงพยาบาลยังมาเลย เพราะฉะนั้นการ recruit เราสามารถทำได้ ท่านอยู่ในธุรกิจนี้ถึง 26 ปี และท่านก็เป็น 22แล้วคะดิฉันบวกให้อีก 2 ดีไหมคะ ขอบคุณนะคะ 22 ปี ท่านเป็นผู้บริหาร เพราะฉะนั้นดิฉันขอสัมภาษณ์ท่านคนแรกก่อนเลยนะคะ ด้วยการทำงานของท่านที่เก่งในตัวเลขของส่วนตัวแล้ว ท่านก็ยังได้บริหารทีมงานของท่านอีก ที่ติด COT MDT มากมาย แต่ท่านบอกเราว่าในช่วงแรกท่านก็เป็นคนเหมือนพี่กุ้งอะค่ะ เราขออนุญาตเรียกพี่กุ้งน้องตี้นะคะ ว่าเราเนี่ย ทำงานแบบ อย่างไรในช่วง 8 ปีแรกที่น้องบอกว่าน้องก็ทำงานแบบ สบายๆ แล้วก็ยังทำให้ตัวเองถึงค่อยมาประสบความสำเร็จในช่วงหลังอย่างมากมาย ขอเรียนเชิญค่ะ
เขาบอกกันว่านะจริงๆเนี่ยผมเองเนี่ยเข้ามาจริงๆก็มีคนชวนเยอะแหละนะก็ทำงานอย่างที่พี่กุ้งคุยกับพี่กุ้งนะฮะ แต่มันมีจุดอย่างหนึ่งก็คือ มีเพื่อนคนหนึ่งนะเป็น เดินเข้าไปชวนนะฮะก็ เขาพูดอยู่ประโยคเดียวคือ เธอรู้ไหมว่างานอะไรยากที่สุดในโลก นะฮะ ประเด็นนี้เองนะฮะทำให้ผมได้ มันมีงานอะไร นะฮะ เขาก็เลยยื่นหนังสือเล่มหนึ่งให้อ่านโอ้งานประกัน ยากที่สุดในโลก คือนิสัยผมอย่างหนึ่งคืออะไรที่ท้าทายเนี่ยอยากทำนะฮะเป็นผู้บริหารระดับสูงของโรงพยาบาลแต่อายุประมาณ26ปีกว่านะ26ปีกว่านะฮะ ซึ่งก็ทุ่มเททำงาน มันยากยังไงพอเข้ามานี่ยากจริงๆ นะ เป็นคนอ่านมาเยอะ ยิ่งรู้มากก็เหมือนรู้น้อยกลัวคนนะฮะ ทำทุกอย่างยกเว้นเข้าประชุมแต่อ่านหนังสือเอง ไปเจอลูกค้าเนี่ยขับรถผ่านหน้าบ้านไปนะ ผ่านไปผ่านมาหลายรอบนะ ไปเจอลูกค้าปั๊บนะฮะ ตัดสินใจเข้าไปบ้านเขา คนใช้บอกคุณสมชายไม่อยู่ครับโอ้ดีใจมากเลยกลับเลยนะฮะอันนั้นคือส่วนหนึ่งแน่นอนมันยากก็จริงยากมากๆนะก็อย่างที่ทุก หลายๆท่านอาจจะเป็นเหมือนผมนะฮะเราไม่เก่งหรอกในช่วงแรกเราเจอปัญหาอุปสรรคหลายอย่างจนโอ้โหแทบจะเอาตัวไม่รอดนะฮะจากรายได้หลักแสนเหลือหลักพันนะฮะ เขาบอกว่าทำธุรกิจนี้บ้านหมดรถหมดคือผ่อนหมดนะฮะส่วนใหญ่นะฮะแต่ผมหมดจริงๆนะฮะตรงนี้นะฮะแต่โอเคแหละ อย่างเดียวที่ไม่เลิกเลยคือถ้ายอมแพ้ครั้งนั้นเนี่ย มันจะเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ยอมแพ้นะฮะเป็นครั้งแรกก็เลยอดทนแล้วต่อสู้แล้วทุ่มเท จนกระทั่งว่าเลย8 เดือนกว่าๆก็เริ่มเห็นล่ำไรของความสำเร็จแล้วเริ่มสำเร็จต่อเนื่องมาจนกลายเป็นท็อปของประเทศไทยและต่อเนื่องมาจนทุกวันนี้ก็เป็นการลงทุนที่คุ้มค่า
โอ้โหสุดยอด
ขอบคุณครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นเราก็มีโอกาสนะคะค่ะปรบมือเลยค่ะอยากปรบมือเลยเพื่อที่จะทำให้เรารู้สึกว่าเราก็เหมือนท่านเหมือนกันช่วงแรกๆเราก็ยังไม่ค่อยจะแต่พอตอนหลังเนี่ยท่านสามารถที่จะสร้างทีมงานให้ยิ่งใหญ่แล้วก็มีทีมงานที่ติดโอ้โหพี่กุ้งฟังแล้วมีติด30เท่าติดช่วยเล่านิดหนึ่งค่ะว่าท่านสามารถที่จะ
อ๋อนี่
ดึงตัวแทนเหล่านี้มาได้อย่างไรวิธีการชวนแล้วก็โค้ชเขาอย่างไรทำให้เขาเก่งได้ขนาดนี้
อ๋อ <coughs> มันเริ่มต้นที่เราเนี่ยแหละฮะคือต้องขอบคุณความล้มเหลวนะขอบคุณปัญหาเบื้องต้นที่ทำให้เราฝึกคือโดยพื้นฐานสรุปจริงๆแล้วเนี่ยงานเราเนี่ย มันอยู่ที่อารมณ์นะฮะขึ้นขึ้นลงลงของเราถ้าเรารู้จักบริหารจัดการอารมณ์ของเราได้เนี่ยทุกอย่างมันจะเริ่มดีขึ้นทุกอย่างมันจะเริ่มเห็นนะฮะตรงนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยเมื่อเราจัดการตัวเราเองได้นะฮะทีนี้เราจะเริ่มเป็นแล้วนะฮะ คือ เอาอย่างนี้นะ ผมมีอยู่มาเกือบ20 กว่าปีผมเชื่ออย่างหนึ่งเลยนะ มันไม่มีใครเก่งในธุรกิจนี้ ผมลองมาเยอะแล้ว นะ แต่ก่อนผมก็เคยทึ่งคนเก่งคนยิ่งใหญ่คนสำเร็จนะ แต่พอมาเราเดินผ่านมาไม่มีใครเก่งจริง นะฮะ มันมีแต่คนสร้างความเคยชินใหม่ในธุรกิจนี้ มันมีความเคยชินใหม่ๆที่เราไม่ชินนะฮะเช่นการโดนปฏิเสธ เช่นการแสวงหาลูกค้าเช่นการตอบข้อโต้แย้งเช่นการบริการเนี่ย ธุรกิจนี้มันค่อยๆสร้างเรามันค่อยบิวเราขึ้นมานะมันเรียนรู้อะนะ มันค่อยๆโตเราจะค่อยๆโตขึ้นจากสิ่งที่มันผ่านมาฉะนั้นบางทักษะเนี่ย คำว่าทักษะไม่ใช่พรสวรรค์ ทักษะตรงนี้มันเป็นความเคยชิน มันเป็นการทำซ้ำๆนะฮะ มันก็เหมือนทำเกรดนะฮะ เราพัฒนาไปเรื่อยๆ มันจะมีความเคยชินใหม่ไปเรื่อยๆ พอคะแนนเราเริ่มเยอะขึ้นทีนี้ เราจะเริ่มเห็นความสำเร็จนะฮะของเราแล้ว เราจะเป็นตัวของตัวเองนะครับ ผมมีสูตรอย่างหนึ่ง 90-10 ทั้งตัวผมและทีมงานนะฮะ 90-10 นะฮะ คือ key ที่สำคัญนะอนุญาตให้ตัวเองนะ 90% เนี่ยอยู่ต่อหน้า ตลาด อยู่ต่อหน้าคนให้เยอะที่สุดเท่าที่จะเยอะได้ อีก 10% เนี้ย เรียน นะฮะ อย่าเรียน 90 นะฮะ อย่าเรียน 90 ทำ 10 นะฮะ เพราะตลาดจะสร้างเรา เพราะทุกวันนี้โลกมันเปลี่ยนแปลงไปเร็วมาก โลกมันเปลี่ยนแปลงไปเร็วมากๆนะครับ อันนั้นคือนะแล้วการเปลี่ยนแปลงทุกอย่างนำมาสู่ซึ่งวิกฤต วิกฤตเกิดขึ้นมันจะมีโอกาสเนี่ยมันระเบิดออกมาเยอะมากตอนนี้เดี๋ยวตอนหลังผมจะเล่าให้ฟังว่าจริงๆการเก็บเบี้ยหลักร้อยล้านเป็นเรื่องที่แบบ แค่ดีดนิ้วอะแค่ดีดนิ้วไม่ยากเลย
ดิฉันลองดีดนิ้วนิดนึงได้ไหมคะ
อ่ะพวกเราลองดีดนิ้วหน่อยฮะ
ลองดีดนิ้ว
แค่100 ล้านลองดีดนิ้วนิดหนึ่งนะฮะ1 2 3เราดีดนิ้วเพราะโอกาสเนี่ย
ใคร ไม่ดีดไม่ได้นะคะ
ตอนนี้มันใหญ่มาก นั่นคือส่วนหนึ่งนะฮะทีนี้กลับมาอีกนิดหนึ่ง นะฮะ สิ่งที่เราขาดไม่ได้เลยคือ inspire หรือแรงบันดาลใจของเรา เราต้องมีแรงบันดาลจากจุดนี้นะฮะที่เราจะทำผมโชคดีมากที่มีโอกาสได้ไปฟังตำนานประกันชีวิตเนี่ยอย่างนี่เฮียมนตรีท่านเชิญมานอร์แมนจีโรวีนเนี่ยซึ่งท่านเองเนี่ย เป็นอะไรที่เป็นไอดอลของอุตสาหกรรมของพวกเรานะฮะท่านพูดอยู่ นะฮะ ท่านเคยมาพูดหลายอย่าง แต่สิ่งที่ผมจำได้อย่างหนึ่ง ไม่ว่าคุณจะอยู่ตำแหน่งไหนนะ ไม่ว่าคุณจะเป็นตัวแทนเนี่ย ขอให้คุณเป็นตัวแทนที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้บริหารนะ ขอให้คุณเป็นผู้บริหารที่ยิ่งใหญ่ที่สุด นะฮะ ท่านบอกเลยว่าตำแหน่งไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับความสำเร็จเลย นะพอเวลามันผ่านมาตรงนี้นะฮะตัวแทน top ของเราเนี่ย มันเห็นชัดเลยว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย แรงคือ ตัวแทน top ของเราเนี่ยรายได้มากกว่าผู้จัดการ top นะฮะเนี่ยมี TOT หลายคนมี COT หลายคนนะฮะทุกคนเนี่ย เริ่มต้นบางคนเนี่ยไม่มีตลาดเลย นะฮะแต่พกอะไรพกแรงบันดาลใจจากยิ่งใหญ่ในฐานะที่อยากยิ่งใหญ่ในฐานะนั้นจริงๆเนี่ยอย่างนงรักเนี่ยนะฮะ
คุณนงรักนี่ก็เป็นหน่วยงานตรงของท่านเลยนะคะ
เป็น TOT นะครับ
โอ้โห
นะแล้วนอร์แมนพูดอย่างหนึ่ง ซึ่งผมเองเนี่ย มันฮึบๆในใจมากเลย ท่านเคยทำ TOT พร้อมกับทำ Master Agency Award ไปด้วย คือ TOT เนี่ยเป็น top ของตัวแทนนะฮะ แล้วก็เป็น Master Agency Award เนี่ยเป็นของ รางวัลของผู้บริหารนะฮะ ซึ่ง Master Agency Award ผมได้มา 2 ปีแล้วของกาม่านะฮะตรงนี้ เราก็เอาเข้ามาแล้วก็เริ่มต้นทำนะ ในที่สุดก็ทำได้นะนี่คือแรงบันดาลใจอยากทำจากครูบาอาจารย์นะฮะ พอไปดูซิสฟิตแมนเนี่ยเขาบอกนะว่า เอ้ยนอกจาก TOT มันมีคุณวุฒิหนึ่งคือ 25 เท่า MDRT ท่านเคยเป็นประธานนะซิฟินแมนผมก็เอาตรงนั้นแหละมานะครับ เชื่อไหมว่าปีที่แล้วผมทำ 27 เท่า MDRT
โอ้โห
นะฮะด้วยตัวเอง
27 เท่า MDRT ค่ะ
นะฮะ 27 เท่านะ
พวกเราเท่าเดียวก็
มันเป็นอะไรแล้วแต่เราต้องหาจุดตรงนี้ขึ้นมานะฮะเมื่อเราเปลี่ยนตัวเองได้ทีนี้มันจะมีรังสี เราไม่เคยใช้คำว่าชวนนะฮะที่นี่ที่ทีมนะฮะ เราใช้คำว่าแบ่งปัน คือเราจะไม่เอาทุกคน นะฮะเราทำให้คนที่ไม่ใช่ไม่ใช่เร็วขึ้นในธุรกิจนี้ นะฮะคนที่ไม่ใช่ไม่ใช่เร็วขึ้น คนที่ใช่เราจะบิวเราจะดีไซน์ นั้นเขาเรียกว่าแบ่งปัน เราจะไม่สร้างฐานลูกค้าที่นี่ เราจะสร้างฐานแฟนคลับ เราจะสร้างฐานแฟนนะฮะเราไม่ใช้คำว่าเปิดใจแต่เราใช้เสน่ห์ทำไงให้เราคนรักเราเอ็นดูเรานะครับ มันจะมีภาษาใหม่ๆ เช่น แทนที่นะเอาหัวใจมาก่อนแล้วไปเอาเบี้ยประกัน รักคนให้เป็น ถ้าเรารักคนเป็นเมื่อไหร่นะ เราจะหาคนที่รักคนเป็นมาบิวแล้วสร้างเขา เราจะไม่หาคนเก่งก่อนนะ หาคนรักคนให้เป็น ถ้ารักคนเนี่ยหัวใจมันจะมาก่อนสมองแน่นอน ถูกไหมฮะถ้าสมองมันจะมีเหตุผล
นี่วิธีโค้ช นี่วิธีโค้ชตัวแทนของท่าน
ใช่วิธีโค้ชเนี่ยลักษณะนี้ เราจะใช้ภาษาเหมือนกัน เราจะให้มากกว่าที่สัญญาไว้
ค่ะ
ที่สำคัญกว่านั้น มันส่งผลกระทบหมด ผมแทบจะเรียกว่าทำงาน recruit น้อย มีแต่คนเข้ามาแล้วแบ่งปัน มีแต่คนเข้ามาแล้วแบ่งปัน แล้วก็มีน้องๆที่เป็น top หลายๆบริษัท ซึ่งได้เข้ามาเจอผมนะ ขอโค้ชหรือหลายคนเนี่ย ผมก็ไม่รู้จะว่า แต่ว่าสิ่งที่สำคัญคือ ถ้ารักคนเป็น มันจะนำมาสู่ซึ่งการแบ่งปันคนจำนวนมาก ไม่ว่าจะลูกค้าระดับพันล้านหมื่นล้าน ทุกคนมีหัวใจทุกอย่าง เกมนี้จะง่ายขึ้น ขอบคุณนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะท่านคะท่านบริหารตัวแทนอย่างไรเลือกตัวแทนไงดูจากบัตรประชาชนหรือดูความสวยแบบพี่กุ้งรับเลย
จริงๆแล้วเนี่ยนะฮะ จุดแรกเนี่ย เป็นจุดที่สำคัญที่สุดนะจริงๆเนี่ยมันเป็นข้อที่5เนี่ยคือเข้ากับเราได้หรือเปล่าเนี่ยเป็นจุดนะฮะ คือตัวแทนกับผู้บริหารจะต่างกัน อย่างหนึ่งนะฮะถ้าอยากเป็นตัวแทนที่ยิ่งใหญ่เนี่ย มันรับเขาเรียกว่าดูแลเฉพาะตัวเองคล้ายๆอย่างเงี้ยแล้วยิ่งใหญ่เป็นอย่างนี้เลยแต่ สำหรับผมเองเนี่ยในฐานะของ จริงๆเนี่ย เวลาส่วนใหญ่เนี่ยใช้ในการโค้ชใช้ในการ manage ทีม มันมีเวลาอยู่ บางส่วนนิดหน่อยที่เอาไปทำเรื่องส่วนตัวนะฮะขายส่วนตัวนะฮะตรงนี้นะฮะ ทีนี้เนี่ย ไม่รู้แต่สิ่งที่สำคัญเนี่ยเรารู้สึกว่าเรารักคนเป็นไหมนี่คือสิ่งสำคัญนะฮะถ้ามีสมาชิกในทีมไม่ว่าจะเป็นตัวแทนเนี่ยเก็บเช็คมาสัก100,000เนี่ยถ้าเป็นตัวแทนใหม่นะโอ้เราจะรู้สึกดีใจมากกว่าที่เราเก็บเช็ค ล้านหนึ่ง2 ล้านถ้าแนวเรามาอย่างนี้แปลว่า แนวเราแบ่งปันเป็นเรารักคนเป็นเนี่ยมันเริ่มจะมาในแนวของการสร้างทีมนะฮะเป็นลักษณะนี้นะฮะอันนี้คือส่วนหนึ่งก่อน
ค่ะ
ทีนี้เมื่อจุดนี้มันมีทีนี้คุณสมบัติล่ะนะฮะมันมีอยู่8ข้อที่คุยพี่กุ้งฟังเนาะ
เป็น ค่ะใช่ค่ะ8 ข้อ
ข้อที่ 1เนี่ยคือ มีแรงบันดาลใจหรือเปล่าข้อที่1นะเขามีแรงบันดาลใจไหม
อืม
อาจจะเป็นอย่างของพี่นงรักนะฮะอาจจะเป็นเหมือนอะไรคือ
คุณนงรัก ค่ะ
มีบางสิ่งบางอย่างอะที่เขาจะทำให้สำเร็จตัวที่2เนี่ยประวัติความสำเร็จ
อืม
คนไม่เคยเปลี่ยน ส่วนใหญ่นี่คนจะไม่เคยเปลี่ยนเลย ถ้าเราอยากได้คนสำเร็จเนี่ยเขาต้องสำเร็จมาแล้วนะฮะ แล้วเราค่อยมาปัดฝุ่นเนี่ยเขาจะสำเร็จได้เร็วมากนะฮะตัวที่3น่าจะมีตลาดที่พอจะเริ่มต้นได้แต่ตอนนี้ตัวนี้สำคัญน้อยนะฮะไม่จำเป็นถ้าก็มี2ข้อนะฮะ ตัวที่4เนี่ย นะฮะ เข้ากับเราได้ไหม เข้ากับทีมได้ไหม นะฮะ นี่เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ นะตัวที่5คือเป็นนักเรียนที่ดีได้หรือเปล่า ข้อที่6เป็นผู้หญิง
อืม
สำคัญนะฮะ
ทำไมคะท่านคะผู้หญิงทำไมคะ
ผู้ชายก็ได้นะฮะ
<laughs>
คือผู้หญิงจะคิดเขาเรียกอะไร นะฮะ
สู้
ฮะ
อึดอดทน
เป็นเหมือนลืมง่ายแล้วเริ่มต้นได้เร็ว
อื
อย่างเงี้ย แต่ก็ผู้ชายก็มีนะครับแต่ว่าก็ต้องมีคุณสมบัติพอสมควรอย่างนี้นะฮะ
ม อืม
นะแล้วถ้าเข้าสุดที่ ถ้าผ่านงานโดนปฏิเสธมาบ้างเนี่ย
อืม
ก็จะเป็นภูมิคุ้มกันหนึ่งที่นะฮะใน 7-8 ข้อนี่ถ้ามีนะแต่จริงๆไม่มีใครสมบูรณ์แบบหรอกครับตรงนี้นะฮะก็จะเข้ามาเราก็จะเริ่มแบ่งปันกัน
ค่ะ
นะที่จะทำงานร่วมกันนะฮะที่จะทำงานร่วมกันที่จะโค้ชกัน
อืม
ที่จะไปให้ไกลอย่างเช่นหน่วยซิลอย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
เอ๊ะผมคิดว่าจริงๆเนี่ยอย่างที่น้องแจนบอกนะจริงๆนะเอ๊ะ ทำไมเราทำ TOT เนี่ย คือถ้าแปลงนี้เนี่ยมาเนี่ยเขาเริ่มพูดทีละ10 ล้านเลย อย่างนงรัก พี่นงรักเนี่ย มา3 ปีกว่าพูดฝึกพูดเลย10 ล้าน
อืม
เนี่ย ใช่ไหม
ไม่พูดแสนละค่ะ
5 ล้านลองพูดดูสิ
พูดแค่ใจ
ความสำเร็จขั้น ผ่านด่านแรกคือ MDRT แต่หลังจากเข้ามาในหน่วยนี้คือความสำเร็จขั้นต่ำของพวกยูนะ Top of the Table คือ TOT เท่านั้นตอนนี้มีติดอยู่4 คน 4-5 คนทุกปีนะฮะ
อืม ค่ะ
ที่ติดนะฮะ มันกลายเป็นว่าเอ๊ะความเคยชินแบบนี้เราฝึกกันได้เลยจริงๆนะไม่ใช่เคสเล็กเคสกลางเคสใหญ่
ค่ะ
พวกเราหลายคนในนี้เราเริ่มฝึกไม่เป็นไรขอให้ทุกอย่างเป็นการฝึกฝนในเกมที่คุณเลือกแล้วอ่ะเราจดจ่อแล้วทำตรงนั้นแล้วลองเริ่มต้นขยายไม่ใช่ขยาย case size นะสิ่งที่ต้องขยายคือ เราขยายเป้าหมายให้มันใหญ่ขึ้นไปอีกสัก 10-20 เท่าแล้วลองดูมันไม่มีพื้นที่ที่ไกลเกินเอื้อมอ่ะมันมีแต่พื้นที่ที่เราไม่เคยสร้างความเคยชินให้มัน เกมที่เราไม่เคยเล่นเนี่ยเหมือนน้องแจนบอกพี่นงรักบอกเนี่ยมันไม่ใช่ไม่มีนะ เพียงแต่เราเนี่ย ไม่อนุญาตให้ตัวเองได้ลงมือเล่นมันสักครั้ง เล่นซ้ำไปซ้ำมานี่นะ พูด100 ล้านกับพูด10 ล้านพูด50 ล้านพูดหลักแสนเนี่ยเท่ากันใช้น้ำลายเท่ากันลองฝึกดูนั่นแหละเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้มันสตาร์ทแล้วมันก้าวหน้าได้เร็วมากขึ้นเยอะมากๆแล้วผมเองก็สนุกมากนะครับตรงนี้นะครับลูกค้าก็พลอยสนุกไปด้วยลูกค้าก็มีแฟนคลับอย่างของพี่นงเนี่ยลูกค้า
อืม ค่ะ
มีฐานแฟนตอนนี้เยอะแทนที่เราจะเริ่มต้นสร้างฐานลูกค้าสัก100ครอบครัวนะที่เป็น A บวกๆนะ
ค่ะ
ผมโค้ชหน่วยซื้อผมบอกเลย พวกยูนะสร้างฐานแฟน100ครอบครัว นะฮะคุณสมบัติไม่ต้องมากมีตังกับรักเรา มีตังเขามีอยู่แล้วแต่อีกข้อหนึ่งที่ยูต้องทำนะ
ค่ะ
ทำให้เขารักให้ได้ เอาหัวใจมาก่อนแล้วเบี้ยจะตามมาอย่าไปหวังผลอย่างน้องแจนบอกนงรักบอกมันไม่ใช่ง่ายอย่างนั้นหรอก
อืม ค่ะ
ถ้าไม่มีใครทำธุรกิจกับคนที่เขาไม่ชอบนะเขาไม่รักฉะนั้นการหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความรักลงไปก่อนการให้ก่อนการรักคนที่แบ่งปันเนี่ยมันจะช่วยให้การทำงานของเรามันง่ายขึ้นเยอะไม่ว่าคนจะมีแสนล้านหมื่นล้านพันล้านร้อยล้าน10 ล้าน1 ล้านหรือหลักแสน มนุษย์ทุกคน มีหัวใจทุกคนนะรักคนรักคนเป็นเหมือนกัน
ค่ะ
แบ่งปันรักคนให้เป็นขอบคุณครับ
ค่ะ ก็เหลือเวลาอีกน้อยค่ะเสียงปรบมือได้เลยนะคะขอฝากข้อคิดที่ทำให้กำลังใจเพื่อนๆเราที่จะต้องออกไปทำงานช่วงเอาเลยค่ะเพราะเหลือเวลาอีก8 นาทีค่ะหมดแล้วค่ะ
ฝากสุดท้ายนะฮะฝากสุดท้ายจริงๆโอ้มีเรื่องราวที่ทำมาแล้วสนุกมากในพื้นที่ผมเล่นอยู่
ค่ะ
ผมยังเชื่อมั่นนะว่า มันยังไป ทีมละพันล้านได้นะ หรือมันผมกำลังหาระบบบางอย่างซึ่งผมเชื่อมั่นว่า ถ้ามันเริ่มนิ่งนะมันมีแปลงทดลองที่ผมอยากทำเยอะมากหนึ่งทีมไปหมื่นล้านได้ผมคิดว่าอย่างนั้นนะฮะผมกำลังสร้างสิ่งเหล่านี้สิ่งสำคัญกว่านั้นนะเฟสแรกของผมผมอยากคุยมากๆเลยตรงนี้
ค่ะ
ผมเองเนี่ย หัวหน้าผมเก่าๆหลายๆครูบาอาจารย์หลายคนยังอยู่ที่นี่นะฮะ
ค่ะ
ผมเชื่อมั่นอย่างหนึ่ง นะฮะ เนื่องจากนิสัยตัวเองเป็นคนชอบแข่งชอบสนุกสนานในการแข่งขันชอบท้าทายเฟสแรกของอาชีพแข่งเอาเป็นเอาตาย กว่าจะได้ที่หนึ่งทำงานลากเลือดเลยนะฮะส่วนใหญ่ก็เป็นที่หนึ่งมาเรื่อยๆแหละเป็น top 1หรือ2ประมาณนี้ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่นะ โหแต่มันเหนื่อยมากวันหนึ่งตื่นขึ้นมาเนื่องจากแม่จากไปเนี่ยเรารู้สึกว่าอ๋อชีวิตแบบนี้เราไม่ไหวแล้วนะฮะมันเริ่มเซตเกมใหม่เริ่มให้ภาษากับตัวเองใหม่ ผมตัดคำว่า number one ออกไป ผมใช้ภาษาใหม่คือ only one only one คือฉันเป็นตัวฉันให้ดีที่สุด ฉันตั้งเป้าหมายเกมนี้คือเกมของฉัน only one คือไม่จำเป็นต้องแข่งอะไร เช่นเราตั้งเป้า100 ล้าน นี่แหละ คือสิ่งที่ฉันจะเอามาให้ได้ สนุก กันแบบนี้ลืมเรื่องนี้ไปนะครับลืมเรื่องนี้ไปก่อนนะครับลืมเรื่องนั้น ให้มันเป็นแค่สีสัน ผมได้ชีวิตตรงนี้กลับคืนมานะแต่แทนที่เรากำหนดแบบนี้นะ กลายเป็นว่า ผลงาน
ดี
ดีขึ้น
อืม
15 เท่า นะครับเป็นประวัติศาสตร์ของบริษัทที่อยู่นะฮะ ซึ่งตรงนี้อยากฝากพวกเราว่า ไม่มีใครเก่ง นะครับ มีแต่คนที่สร้างความเคยชินใหม่โอลิวันไม่ว่าพวกเรา ทีนี้ จะสำเร็จมากขนาดไหนก็แล้วแต่จะดีที่สุดขนาดไหนผมเชื่ออย่างยิ่งว่า พวกเราดีกว่านี้ได้อีกเป็น10เป็นร้อยเป็นพันเท่าเพียงแค่พัฒนา นะฮะ จับพรสวรรค์ตัวเองทำงานเฉพาะนะฮะอะไรที่ไม่เก่งต้องแบ่งให้คนอื่นทำ ลักษณะนี้อย่างผมเองสุดท้ายเลยนะฮะ เรื่องอื่นๆมันโชคดีนะคือคุณสมพลก็เป็นเหมือนกับแม่ทัพของกับทีมโตเกียวมารินซึ่งปล่อยให้ท่านทำไปเรื่องของบริษัทส่วนการตลาดต่างๆเนี่ย ผมวางใจและทำตรงนี้แบบเต็มที่สุดท้ายแล้วนะครับ มันมีปัญหาสารพันไปหมด แต่เราเชื่อไหม ปัญหา ไม่ว่าจะใหญ่ขนาดไหน ถ้าฆ่าเราไม่ตายเนี่ยมันจะทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น เพราะสุดท้ายจริงๆนะครับ ขนาดของหัวใจของพวกเราเนี่ยมันจะเป็นตัววัดขนาดของความสำเร็จจริงๆขอบคุณครับ
THAIFA รวมพลังสร้างอนาคต